เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพลังงานแสงเป็นพลังงานที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ วงการแพทย์ได้มีการนำพลังงานแสงมารักษาโรคต่างๆ และเป็นพลังงานที่ช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ทำให้แผลหรือการอักเสบหายเร็วขึ้น เลเซอร์เป็นพลังงานแสงประเภทหนึ่งที่เรียกว่า monochromatic ซึ่งหมายถึงแสงที่มี wavelength หรือมีความยาวคลื่นเพียงขนาดเดียว แต่ในขณะที่ Intense Pulsed Light เป็นแสงที่มีความยาวคลื่นหลายชนิดที่เรียกว่า Polychromatic Intense Pulsed Light หรือ IPL เป็นเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานแสงความเข้มข้นสูง ซึ่งพลังงานแสงนี้จะสามารถทะลุผ่านผิวหนังชั้นบน ลงไปใต้ผิวหนัง และกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนังเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ส่วนของเส้นเลือดฝอยและเซลล์เม็ดสี ที่ปรากฏเป็นจุดด่างดำบนผิวหนัง ก็จะถูกทำลายหลังการรักษา หลังจากรักษาผิวหนังจะเต่งตึง กระชับ และนุ่มนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คนไข้สามารถใช้เครื่องสำอาง และกลับไปทำงานต่อได้ตามปกติหลังการรักษา ประโยชน์ในการรักษาด้วย IPL สำหรับผิวที่เสื่อมสภาพจากวัยและแสงแดด จะเห็นว่าผิวหนังเริ่มมีริ้วรอย และสีผิวที่เปลี่ยนไป จากจุดด่างดำและเส้นเลือดขยายที่เพิ่มมากขึ้นตามวัย หลังการรักษาด้วย IPL เพียง 2-3 ครั้ง จุดด่างดำรวมทั้งเส้นเลือดต่างๆ จะลดลงอย่างชัดเจน ผิวหนังจะเรียบเนียน กระชับ และเต่งตึงขึ้น ผิวหนังที่เป็นรอยแดง รักษาเพียง 2-3 ครั้ง แผลเป็นรอยแดงและรอยดำจะลดลงอย่างรวดเร็ว รวมทั้งแผลที่เป็นหลุมก็จะตื้นขึ้นด้วย ผิวหนัง ฝ้า กระ จุดด่างดำ หลังการรักษา จุดดำที่อยู่ตื้นๆ จะหลุดลอกออกภายใน 2-3 วัน ส่วนรอยดำที่อยู่ลึกลงไปจะดีขึ้น หลังการทำประมาณ 4-5 ครั้ง จะเห็นว่าเทคโนโลยีที่กล่าวมานี้ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการรักษาผิวพรรณ ทำให้ผิวคงสภาพกระชับ เต่งตึง ขาว และเนียนนุ่มตลอดไป